สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้มาว่ากันด้วยเรื่องตัว Kaijyu No8 นะฮะเล่มที่ 5 นะไคจูเบอร์ 8 เล่มที่ 5 ก็ ชุด วันนี้ผมว่าวันนี้เลยละมั้งใช่ไหมฮะเพื่อนๆเริ่มทยอยได้กันแล้ว ไม่ว่าเพื่อนๆจะทันชุดพิเศษจะทันเล่มแถมพิเศษอะไรก็ตามเนี่ยเพื่อนๆเริ่มทยอยกันได้ละก็เดี๋ยวผมมาสรุป สิ่งที่พวกเราควรจะได้แล้วสิ่งที่ <coughs> หลายๆคนไม่ได้แล้วก็ สิ่งที่ ควรจะมีดีกว่าแล้วก็ดราม่าแล้วก็ปัญหาของเล่มนี้นะก็ทุกครั้งนะทุกครั้งเราทราบกันทุกครั้งที่มีเล่มไหนก็ตามที่มันมี ของแถมพิเศษที่จำนวนจำกัดมากๆเล่มนั้นก็จะมีดราม่า <laughs> อันนั้นเป็นเรื่องปกติที่เราเจอกันทุกวันนี้นะครับซึ่งแปลกไหมไม่แปลก นะคนมีของหายากมาทุกคนอยากได้แล้วไปมาทุกคนไม่ใช่ทุกคนที่ได้นะก็เป็นบ่อเกิดของปัญหาซึ่งก็ <coughs> ปกติไม่เป็นไร โอเคเริ่มต้นเลยแล้วกันว่า Kaijyu No8 เนี่ยเล่ม 5 เนี่ย มีอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้นมีอะไรบ้างให้พวกเราได้จับ ซื้อกันนะเริ่มต้นเลยคือตอนที่ สยามบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันที่นี้ผมจำไม่ได้วันที่อะไหรอันนี้ หนึ่งวะอะไรสักอย่างวันนี้เนี่ยนะตอนบ่าย 2 โมงตรงเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์อะไรสักอย่างให้กดเรื่องนี้นั่นทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยอะไรสักอย่างมาซึ่งก็คาดว่าจะเป็นตัวนี้แหละ <coughs> ก็ ตุ้ง บ่ายสองของลงนะครับก็ ใครที่ไม่ทันมัวทำงานคือมันเร็วมันหมดไวมากเอางี้ก่อนเดี๋ยวผมไปลงรายละเอียดว่าทำไมอะไรยังไงแต่บ่ายสองปุ๊บของลง สิ่งที่มันให้เพื่อนๆซื้อได้เลยเนี่ยคืออะไร ก็จะมี2อย่างนี้ อ่ะ Kaijyu No8 เล่มที่ 5 ฉบับพิเศษนะครับฉบับพิเศษมูลค่า575 บาทนะครับ575 บาทกับ อีก option นึงก็คือเป็นเล่มธรรมดานะเล่มธรรมดาไม่มีฉบับพิเศษคือคุณไม่เอาของแถมอ่ะของแถมซึ่งจะเป็นอะคริลิกนะเดี๋ยวผมลงรายละเอียดให้แป๊บนึง ก็ <coughs> ซื้อเล่มธรรมดาได้พร้อมกับของแถมพิเศษก็คือการ์ดนะก็ ตอนนี้เราจะเริ่มเข้าบ่อปัญหาแล้ว ต่างๆที่เกิดขึ้นเลยแล้วกันเพราะอะไรเพราะว่าเล่มถ้าคนโดยอย่างผมเนี่ยเราสายสะสมเราก็จะไปชิ้นที่แพงที่สุดก่อน ชิ้นที่แพงที่สุดก่อน500 กว่าบาทของสยามชุดเนี่ยแถมอะไรบ้าง แถมการ์ด ธรรมดาเล่มเดียวแผ่นใบเดียว นะการ์ดมันเรียกการ์ดพิเศษ สะสมของสยามโปสการ์ดของนารุมิเกนนะครับ กองแพงแพงสุดแถมการ์ดธรรมดาเล่มเดียว นะ ผม <coughs> หรือแล้วก็อีกหลายหลายคนที่เราสำหรับสายสะสมเราก็ไปที่เล่มแพงที่สุดก่อนกดปุ๊บ ส่งมาเฮ้ย มันแถมการ์ดใบเดียวเว้ย มันอะไรวะ นะก็ กดเสร็จแล้วจ่ายเงินเรียบร้อยเห็นหน้าจอเฮ้ยกูรีจอไปดูอ้าว เฮ้ยเล่มธรรมดา95 บาทเนี่ยรวมค่าส่งอีกนิดหน่อย นะมีส่วนลดฟรี20 บาท เล่มนี้ ถูกกว่าแถมการ์ดพิเศษ2อัน โอ้โหยังไงล่ะครับ ใจตกตะตุ่มต้องรีบกดซื้อเพิ่มอีก1อันถูกไหมเพราะเรารู้ปั๊บพอมันพิเศษแถม2การ์ดเนี่ยมันแป๊บเดียวหมดแล้วครับเพื่อนๆแป๊บเดียวหมดแล้วมันแป๊บเดียวหมดจริง ถ้าจำไม่ผิด14 นาทีหมด มันบ้ามาก14 นาทีหมด แล้วมันเพราะอะไรเพราะ เล่มธรรมดาเนี่ย แถมการ์ดของสยามนารุมิเกนไม่พอเขายังแถมการ์ดอิฮารุฟุรุฮาชิ เพิ่มอีก1การ์ด นะฮะอันนี้เป็นการ์ดพิเศษของค่ายแอนิเมตนะครับ นะอย่างเดจาวูเลยไหมเพื่อนๆนึกถึงอะไรเลยไหม นึกถึงการ์ดยอถูกไหมครับ นึกถึงการ์ดยอของเรื่อง Spy Family ที่จะมีการ์ดพิเศษของ อะไรอะ การ์ดพิเศษของยอนะ คือโอนรกแตกระเบิดตุ้ม คนโวยวายกดไม่ทัน ผมโชคดีว่าผมซื้อตัวนี้ปุ๊บกดจ่าย รู้ทันทีแล้วเฮ้ยผิดปกติเว้ยมันไม่บอกว่ามันได้การ์ดนี้ผมกดซื้อเล่มนี้อีกอันหนึ่งเลย นะกดซื้อทันทีเลยกดแยกต่างหากเลยปึ๊บปึ๊บสองการ์ดมันขึ้นบอกว่าแถม2การ์ดแถมมีการ์ดนาโรมิเกนกับการ์ดฟูรุฮาชิด้วยอ่ะกดจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูเวลาเฮ้ย มันยังเหลือเว้ยผมก็เลยกดอีกอันหนึ่งก็บอกตรงผมกดตัวนี้ไป2ชุดเนี่ยผมไปกดไป2ครั้ง นะซึ่งกดทันแต่รู้สึกจะทยอยส่งเพราะวันนี้ยังไม่ส่ง ผมคงจะมาคงจะตามมาอีกอันหนึ่งนะก็ถือเป็นโชคดีสำหรับผมแล้วกันเพราะผมไม่สามารถเดินไปร้านแอนิเมตได้อ่ะอันเดี๋ยวเข้าก่อนว่า ก็คือก็ยังดีแอนิเมตก็ยังเปิดโอกาสว่าสมมติถ้าใคร ซื้อชุดนี้แล้วไม่ทัน นะเขาเปิดให้ pre-order ชุดนี้นะครับแอนิเมตเปิดให้คุณ pre-order ชุดนี้พร้อมกับการ์ดพิเศษตัวนี้ 1แผ่น1ชุดนะครับก็ดีสำหรับคนที่สะดวกไปแต่ข้อแม้อย่างเดียวคือคุณได้การ์ดใบเดียวนะแล้วคุณต้องไปรับที่สาขา Animate เท่านั้น นะครับก็เป็นอะไรที่ยุ่งยากขึ้นแต่ก็ ไม่เหลือบ่ากว่าแรงอะเนาะสำหรับคนที่พลาดผมว่า ก็นั่นแหละครับคือประเด็นคือชุดแพงคุณแถมการ์ดใบเดียวชุดถูกคุณแถมการ์ดพิเศษ2ใบของสยามนารุมิเกนอันหนึ่งกับของ Animate อะไรอะฟูรุฮาชิอีกอันหนึ่ง ซึ่งก็โดนคนบ่นไปเยอะ นะครับ ต่อไป ก็เมื่อกี้ผมแตะแล้วใช่ไหมถ้าคุณพลาดนะคุณยังไปกดของ Animate ได้แล้วคุณก็จะได้การ์ดตัวนี้แต่ข้อเสียคืออะไรรู้ไหมครับ ข้อเสียคือคุณซื้อแก่ Animate คุณไม่ได้การ์ดสยามนะ ดังนั้นสำหรับคนที่พลาดและอยากจะได้การ์ด2อัน คุณต้องซื้อเล่มนี้1เล่ม จากสยาม และคุณต้องไป pre-order เล่มนี้1เล่ม กับ Animate นะไปมาแปลว่าคุณจะต้องมีเล่ม5เนี่ยไคจูเล่ม5 2เล่ม เพื่อที่คุณจะได้2การ์ดนะมันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นป่ะไหนยังจะต้อง <coughs> อะไรอะค่าเดินทางค่า คือ ทุกการกระทำมันมีต้นทุน ของมันถูกไหมครับทุกการกระทำมันมีต้นทุนของมันดังนั้นยังไงถ้าคุณกดไม่ทันเนี่ยมันก็จะ แพงกว่า ผมที่ผมกดทันแล้วผมได้2การ์ดถูกไหมอย่างนั้นมัน given นะยังไงมัน คือชีวิตมันคืออย่างนี้ซึ่งหลายๆคนก็บ่น นะครับซึ่งผมก็เข้าใจเพราะ ของมันน้อยอ่ะคือ14นาทีหมดครับ14นาทีหมด ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะถ้านั่นแหละนะ ก็นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่สิ่งที่คุณจะได้เนี่ยคุณซื้อชุดนี้คุณได้อันนี้คุณซื้อชุดนี้คุณได้อันนี้ งั้นเดี๋ยวผมไปลงในรายละเอียดของตัว ฉบับพิเศษแล้วก็สิ่งที่ผมจะแนะนำแล้วกันว่าจะปิดท้ายวิดีโอด้วยยังไงนะ สิ่งที่คุณได้ตัวแพงคุณได้อย่างนี้ตัวถูกคุณได้อันนี้เล่มอย่างเดียวคุณได้อันนี้ สิ่งที่มากับฉบับเล่ม5ฉบับพิเศษก็คือ เล่ม8ธรรมดาเห็นไหมครับเล่ม8เอ้ยไม่ใช่เล่ม <laughs> 5เหมือนกัน2เล่มเล่ม5นี่ก็จะแพ็กเกจ อยู่ข้างในนี้ นะ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นตัว acrylic standee acrylic standee ของเรื่อง เนี้ย นะ หน้าตาเป็นยังไงเริ่มจากหน้าตาเป็นไงคือถ้าเกิดคุณทำได้ดูวิดีโอแพ็ค unbox ของตัวพวงกุญแจ เรื่องสปายก็อันนี้ก็ใช่เลยนะเหมือนกันแพ็กเกจมาหน้าตาเหมือนกันเดี้ยเลยกองเกิง แต่ต่างคือตัวนี้ไม่มีอะไรดามนะออกแบบมาดีได้พอดีกับเล่มเป๊ะนะครับของไอ้กล่องพวงกุญแจเนี่ยมันต้องมีอะไรมาดามเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เพราะกล่องพวงกุญแจมันเท่ากับหนังสือเล่มญี่ปุ่นไง นะมันเล็กกว่าเขาเลยต้องดาม แต่อันเนี้ยมันออกแบบให้เท่ากันแล้ว ก็ไม่มีปัญหาไม่ต้องดามนะครับ ก็โอเค กลับมา ในเรื่องนี้ผมบอกว่าตัวนี้มันแถม Standee Acrylic เพื่อนๆเห็นไหม เจ้าตัวนี้นะหน้าตาอย่างนี้เลย หน้าตาอย่างนี้เลย ผมคงจะไม่แกะนะ ผมบอกตรงๆผมคงไม่แกะ ถ้าผมไม่ได้ซื้อ ถ้าซื้อได้ผมก็อยากจะซื้อเพิ่มอีกอันนะ แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนจะหมดแล้วอะ คือเรายังมี คูปองอะแต่ตอนซื้อตอนนู้นนะใช้คูปองไม่ทันนะเรากลัวซื้อของไม่ทัน เราก็เลยยังไม่ได้ใช้นะครับ Standee Acrylic อันนี้นะ เป็นรูปตัวนี้ สำคัญยังไงเพื่อนๆสำคัญ ถ้าคุณเป็นสายสะสม ถ้าคุณเป็นสายรักเรื่องนี้จริงๆ คุณไม่ซื้ออันนี้คุณก็ พลาดอยู่มหันนะ พลาดอยู่มหันผมบอกงี้เพราะว่าอะไร เพราะว่า Standee Acrylic ตัวนี้เนี่ย บังเอิญว่ามันไปเข้าชุดกับ Standee Acrylic เล่มหน้าที่กำลังจะมา เล่ม6โลกแตก เปรี้ยงเลยถ้าคุณยังไม่มีอันนี้ถูกปะ ใช่ไหมครับ เปรี้ยเลยถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ซื้ออันนี้นะงั้นก็ถ้าใครคิดว่าเป็นแฟนตัวนี้แล้วฉันยังต้องซื้อของพิเศษพรีเมียมลิขสิทธิ์ของค่ายสยามเนี่ยก็ ควรจะไปหาซื้อ เพราะเดี๋ยวพอเล่ม 6 ออกมา เล่ม 6 ออกมาอะคริลิก เดี๋ยวมันจะมีคล้ายๆกัน ผมไม่แน่ใจเป๊ะๆยังไง แต่มันจะมีอะคริลิกคล้ายๆกันที่ว่า เอามาวางคู่กับตัวนี้นะ เนี่ยเป็นตัวหน้าตาเหมือนปล่อยพลังอะไรสักอย่างถูกไหมข้างหนึ่งอีกอันหนึ่งรู้สึกจะเป็น อะไรที่มันยืนฝั่งตรงข้ามกัน ถ้าผมจำไม่ผิด นะ ผิดถูกไงขออภัยตรงนั้นผมไม่แน่ใจ แต่สรุปคือเล่ม 6 ค่อนข้างจะแน่นอนว่าจะมี Standee Acrylic อีก 1 ชิ้น ที่มาคู่กับเล่ม 5 นะครับ เรื่องโปสการ์ดอะไรเราไม่รู้ มันยังไม่บอกเกิดขึ้น แต่ผมว่าเดี๋ยวมันก็คงมีแหละ ถ้าอันนี้มีอันนี้อันเล่มหน้าก็ต้องมีนะและที่สำคัญคือมันก็จะมี Standee Acrylic ที่เข้าชุดกับ ฉบับพิเศษเล่มนี้ด้วย นะ ก็ โอเคผมว่าผมแตะ ทุกอย่างให้เพื่อนๆแล้วนะ แต่ว่าคุณซื้อแล้วคุณจะได้อะไร คุณซื้อคุณจะได้อะไร การ์ดอะไรที่จะเล่มพิเศษสำหรับเรื่องนี้ ถ้าคุณพลาดการ์ดนี้คุณสามารถซื้อได้ที่ Animate นะครับ แล้วก็ อะไรอะ ไอตัวนี้ Standee Acrylic ฉบับพิเศษมีอะไรบ้าง นะครับ แล้วทำไมคุณต้องซื้อ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ซื้อ เดี๋ยวคุณไปซื้อเล่ม 6 มาด้วยกัน คุณ matching ไม่ได้ ก็แต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่สายนี้ก็โอเค ก็จบ คุณก็ซื้อแต่เล่ม 9 ที่จะออกมา ก็เท่านั้น คุณก็ไม่แคร์สำหรับอะคริลิก แต่สำหรับคนที่แคร์ คุณมีเล่มใดโดยไม่มีเล่มอีกเล่มหนึ่งก็คงไม่ได้ นะ ก็เท่านั้นแหละครับนะ Kaiju No8 เล่มที่ 5 นะครับ ฉบับธรรมดาและฉบับพิเศษ ขอบคุณครับ